พี่น้องเห็นปาล์มเห็นยางพาราเห็นพวกทุเรียนบ่ครับ เขาก็มีระยะที่เหมาะสมของเขา มันสำปะหลังก็เหมือนกันครับ พี่น้อง เขาให้หัวแบบใดเฮาปลูกแบบนั้น พี่น้อง นั่นเห็นว่ายูคาก็ต้องมีระยะของเขา มันสำปะหลังก็คือกันครับ พี่น้องเนาะ เขาให้หัวแบบไหนเฮาก็ปลูกแบบนั้น อันนี้ระหว่างร่องมันจะเป็นมาตรฐานตามรถไถอยู่แล้วนะครับ พี่น้อง อันนี้50แรงผมตั้งผานไว้อยู่ประมาณเมตร 15 เซนนะครับ ผมระหว่างร่องหมายถึงสี่แต่ระหว่างต้นเนาะพี่น้อง อันนี้ไม่ได้พูดตามความคิดนะครับ คือบอกตามภาพความเป็นจริงและจากประสบการณ์พี่น้องเนาะเราจะปลูกถี่จะปลูกห่างพี่น้องบอกกันตามสายพันธุ์ ต้องดูว่าสายพันธุ์ไหนให้หัวแบบไหนพี่น้อง นี่ อันนี้ตามจริงสายพันธุ์นี้ต้องปลูกถี่กว่านี้นะครับเนาะแต่ในความพอดิบพอดีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสายพันธุ์เกษตรต้องห่างกว่านี้นะครับ ประมาณนี้พี่น้องเนาะแต่อันนี้เป็นสายพันธุ์81 81นี่มันขึ้นมามันบ่มีกิ่งเนาะตามทฤษฎีการปลูกต้นไม้ก็คือห่มหอดใสหากหอดนั้น ที่นี่81มันไม่มีกิ่งครับ คือปลูกเบี้ยวเนี่ย มีตาไหมมีตาไหมย่างมานี่ตาลงหลายต้นแห้งพี่น้องเนาะคือเขาต้องปลูกตามสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ไหนให้หัวแบบไหน81หัวสั้นเราก็ต้องปลูกถี่ถ้าเป็นสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์นี่ให้หัวยาวคือกันนะครับยาวตามความเหมาะสมของเขาเลย พี่น้องถามว่ายาวเท่า89ไหมไม่นะครับ แต่ที่นี่ตามสายพันธุ์เนาะ81ก็อยู่ประมาณ60ถึง70เซนเกษตรศาสตร์ก็ต้องเป็นเมตรนะครับเนาะเพราะว่าเขาแตกกิ่งก้านยาวหัวเขาก็ยาวสายพันธุ์89ก็ต้องเป็นเมตรเนาะปลูกตามสายพันธุ์นะครับ ว่าเขาให้หัวแบบไหนเราปลูกแบบนั้นนะครับ ผม หัวเขาสั้นเหมือนอย่างเช่นอีเหลืองหน่อยเนาะผมก็ปลูกทีพี่น้องเพราะว่าหยังวะติหัวเขาสั้นพี่น้องเนาะระยะหากินเขาบ่ไกลแต่ถามมาหากฝอยเขาแตกไปไกลกว่าต้นบ่ไกลกว่านะครับเนาะก็อยู่ที่ระยะความห่างอย่าให้ต่ำกว่า60อย่าปลูก50 40พี่น้องบ่แม่นปลูกหลายได้หลายเด้ครับเนาะก็ปลูกตามสายพันธุ์ที่เขาให้หัวเขาให้หัวยาวเราก็ปลูกห่างให้หัวสั้นเราก็ปลูกถี่พี่น้องเนาะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่ว่าปลูกหลายได้หลายสายพันธุ์ใดก็ปลูกถี่เอาเบิดมันบ่แม่นเด้ครับพี่น้องปลูกแฮงแต่ปลูกถี่แฮงมีแต่หากพี่น้องเคยกินข้าวผ้าถาดเดียวหรอผู้เดียวบ่ครับอิ่มจุพามาเก็บต้นมันพี่น้องสายพันธุ์ที่ต้องปลูกห่างแล้วไปปลูกถี่มันก็บ่มีหัวให้พี่น้องเนาะครับเนาะก็คือเหมือนเกษตรศาสตร์มันแตกกิ่งก้านยาวพี่น้องลองปลูกห่างๆบ่เชื่อเด้อครับคันพี่น้องบ่เชื่อนี่ลองเบิ่งจัก10ต้นก็ได้เอา2ร่องร่องละ10ต้นเนาะใส่ไปเลยครับเมตรยี่เมตรยี่เมตรยี่พี่น้องจะเห็นผลครับ พี่น้อง แต่ถ้าเป็น81ปลูกห่างแห้งปลูกห่างแห้งหกครับเพราะว่าหุ่มเขาหน่อยเนาะเขาหายไปตามหุ่มของเขาพี่น้องปุ่นพื้นที่15ไร่ปลูกไปแล้วบ่พอปุ่น มาปลูกอีกเด้นั่น